สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับไม้มงคลนะครับที่คนนิยมนำไปปลูกไว้ในบ้านสถานที่ทำงานตามออฟฟิศต่างๆนะครับนั่นก็คือต้นเศรษฐีเงินหนานะครับไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไปเลยครับ ต้นเศรษฐีเงินหนานั้นเป็นไม้ใบประดับมีแหล่งกำเนิดในเขตร้อนแถบทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้สำหรับประเทศไทยนั้นเริ่มมีการนำมาปลูกได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับและเริ่มได้รับความนิยมจากคนไทยมากขึ้นด้วยเศรษฐีเงินหนามีรูปร่างลักษณะรูปทรงลักษณะลำต้นและใบที่โดดเด่นสวยงามใบของต้นเศรษฐีเงินหนานี้นะครับจะมีความคมชัดลายเส้นชัดเจนสวยงามดูเป็นธรรมชาติทำให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวใบเรียวใหญ่มีความหนาหากต้นโตแล้วใบจะแผ่ออกในด้านของความเป็นสิริมงคลโชคลางความเชื่อเกี่ยวกับต้นเศรษฐีเงินหนานั้นเชื่อกันว่าหากใครนำต้นเศรษฐีเงินหนามาปลูกประดับไว้ในบ้านอาคารสำนักงานจะนำแต่ความโชคดีมาให้ทำมาค้าขึ้นธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าค้าขายร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินหนาเงินหนาก็คือมีเงินเยอะนะครับสมกับชื่อคำว่าเศรษฐีเงินหนาจึงทำให้พ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจพนักงานออฟฟิศต่างๆนิยมซื้อหาต้นเศรษฐีเงินหนามาปลูกเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลหรือนิยมนำเป็นของฝากของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหาย หรือว่าคนที่เราคบหาสมาคมคนที่รักและคนที่เคารพนับถือในเทศกาลสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ขึ้นบ้านใหม่วันเกิดฉลองตำแหน่งต่างๆวิธีการปลูกและการดูแลรักษาต้นเศรษฐีเงินหนา เนื่องจากต้นเศรษฐีเงินหนาเป็นต้นไม้ที่โตได้ดีในที่ที่มีความชื้นที่เหมาะสมไม่ชอบดินแห้งจนเกินไปหรือเปียกชื้นจนเกินไปดินก็ควรที่จะระบายน้ำได้ดีมีความโปร่งเป็นดินร่วนซุยควรรดน้ำวันละสองครั้งคือช่วงเช้าและช่วงเย็นเพราะว่าถ้าเกิดดินแห้งเกินไปต้นเศรษฐีเงินหนาก็จะไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรสีสันของใบก็จะไม่เขียวสวยงามสำหรับแสงแดดนั้นควรหลีกเลี่ยงแสงแดดจัดหรือว่าไม่ควรให้ต้นเศรษฐีเงินหนาโดนแดดมากเกินไปโดยเฉพาะช่วงเวลาบ่ายเพราะว่าจะทำให้ใบของต้นเศรษฐีเงินหนานั้นมีรอยไหม้หรือก้านไหม้มองดูแล้วไม่สวยงามเพราะว่าลักษณะโดดเด่นของต้นเศรษฐีเงินหนาจะมีลักษณะใบที่เขียวดูสวยงามการปลูกต้นเศรษฐีเงินหนานั้นปลูกในที่ร่มได้ปลูกในบ้านหรือในอาคารห้างร้านสำนักงานร้านค้าแต่จะต้องให้ต้นเศรษฐีเงินหนาโดนแดดบ้างถ้านำไปตั้งไว้ที่มีแดดน้อยจนเกินไปก้านใบก็จะยาวชะลูดจะไม่สวยงามถ้าหากตั้งที่แดดจัดเกินไปใบก็จะไม่ก็จะไม่สวยงามเช่นกัน หากวางในจุดที่ต้นเศรษฐีเงินหนาโดนแดดไม่ทั่วถึงก็จะทำให้ลำต้นเอ็นเอียงไปไม่สวยงามด้วยเช่นกันวิธีการขยายพันธุ์ของต้นเศรษฐีเงินหนานั้นที่นิยมกันก็คือการเพาะเมล็ดและการเพาะเหนือเยื่อนะครับเห็นได้ว่าความเชื่อเกี่ยวกับต้นเศรษฐีเงินหนานั้นนอกจากความสวยงามแล้วยังเน้นเกี่ยวกับการให้โชคลาภการดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาสู่บ้านเรือนอาคารสำนักงานจึงทำให้ต้นเศรษฐีเงินหนาเป็นที่นิยมปลูกในปัจจุบัน ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ